เหนื่อยไหม เหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากเลยเปล่า เต้นไม่หยุดเลยอ่ะเมื่อกี้ใช่เปล่า นะ อ้าวแท็กกิ้วทำอะไรน่ะ เดี๋ยวนั่งรอแค่เล่นกีฬาสีใช่ไหม พี่ปอปอเอาน้องปอจะเล่นกีฬาสีอะไรมั่ง เอายังไม่รู้เลยใช่ไหม จะได้วิ่งเปล่า เหรอ นะคะ เอาปอเพื่อนมาหา ไปคุยกับเพื่อนแล้วแค่นี้นะครับ
จับจับถือสีคู่เลย
เอาครับผมกำลังจะเริ่มแข่งกีฬานะครับผม
จับบอลไว้เอาบอลใส่เลย ซ้ายพร้อมขวาพร้อม
เอาเริ่มแล้วครับผมคนแรกไปแล้วครับว้า
ออกตัวไปแล้วครับโอ้โห
ว โอ
ไปแล้วครับชุดใหญ่ไม่เป็นไรลงทีมใส่แล้ววิ่งไปต่อเลย
้ เอา สีเขียวอยู่นี่อยู่เลยครับผม เอามาแล้วสีแดงกลับมาแล้วสีแดงชุดพยาบาลกลับมาแล้ว
อ๋อ
ไปแล้วครับคนที่สอง
อ๋อ
ไปแล้
สู้สู้สีเขียวสู้สู้
วว้าว
สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้สู้
สีแดงไปคนที่สองไปแล้วครับผม
อ่าทุกคนได้มีส่วนร่วมในการแข่งขัน
เอาลูกบอลลูกบอลลูกบอลตกลูกบอลตกกันหมดแล้ว <laughs> สีแดงกลับมาแล้วครับผมสีแดงนำครับสีแดงนำสองคนแล้วครับผม สีแดงนำครับมาถึงตาเนาะมาสีแดงคนที่สามไปแล้วนะครับผม
อ่าวิ่งเสร็จแล้วรีบๆเข้าร่วมก่อนนะครับ
แล้วมาคนนี้ครับตัวท็อปเลยตัวท็อปเลยน้องโอปอครับน้องโอปอเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเอามาแล้วจับลูกบอลไปเลยเร็ว ปอถือลูกบอลมาใส่เลย เอาเลยเอาเลยครับผม เอาเลยครับผมน้องโอปอ ไปไปไป ไปไปไปน้องโอปอไปแล้วครับน้องโอปอไปยังเร็ว เอาบอลบอลตกแล้วเก็บเร็ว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  เอาส่งแล้วไปเร็วพี่น้องปอพี่กลับเร็ว เร็ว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  เอาถึงแล้วครับผม ไปต่อหลังจากนี้ต่อจากนี้ครับ จะไปแจนการเตรียมตัวรับรางวัลต่อ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวรอรับรางวัล
เอาระหว่างตอนนี้ครับน้องอปอได้รับรางวัลแล้วนะครับผม
อนุบาลสามนะครับ อนุบาลสามนะครับ สีเขียวเตรียมทั้งชายและหญิงนะครับ สีแดงเตรียมผู้ชายนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีเหลืองเตรียมผู้หญิงนะครับ อนุบาลสามชักเขยอร์นะครับ รอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งนะครับเราจะแข่งกัน
น้องอปอได้รับรางวัลแล้ว
สองรอบนะครับสองรอบ ทุกสีจะเจอกันหมด เราแข่งยกเดียวจบเลยนะครับ ยกเดียวรู้เรื่องเลยนะครับอ่าแต่เราจะแข่งกันสองครั้ง ตอนนี้เป็นการ
เออ
มอบของขวัญของรางวัลให้กับน้องๆนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมน้องอปอรับรางวัลชิ้นแรกแล้ว
อ่าโดยท่านที่ปรึกษานะครับ
เริ่มแล้วนะครับผมวิ่งผลัดของน้องอปอ
ไปแล้วครับตอนนี้
น้องอปอไปแล้วเร็วน้องปอ
วิ่งผลัดเริ่มแข่งขันแล้วเอาส่งไม้ต่อเลยวิ่งต่อเลยครับ
น้องปอไปแล้วครับผม โอ้ ย โอปอเข้าคนแรกเลย
ไปแล้วโอ้โห เร็วมาก
โอ้ย เอาน้องโอปอเหนื่อยไหมก่อน
นะครับ
โอ้ย โอปอถึงคนแรกเลยอะเมื่อกี้เนี่ย คนแรกเลย โอ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอดเลยอ่ะดีใจเปล่า เสร็จแล้วนั่งลงโอปอนั่งลง โอ้ยคนแรกเลยโอ้ย บ๊ายบายก่อน ไม่ต้องมานั่งเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายน้องปอเอ้ยน้องปอที่หนึ่งแล้วครับผมน้องปอวันนี้ได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวเรารอรับเหรียญรางวัล พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วอ่าสามล้อปั่นพร้อมแล้ว เดี๋ยวรอฟังสัญญาณเลย ไปแล้วครับสามล้อปั่น
เออน้องปอได้ที่หนึ่งนะครับดูน้อง
เสียงนกหวีดไปแล้วสามล้อปั่นโอ้โห ฉิวเลยฉิวเลย สีแดงสู้สู้สีแดงสู้สู้สีแดงหมดเลยสีแดงสู้สู้ สีแดงสู้สู้ จันเจ้าสู้สู้
ดีใจไหมดีใจไหมได้เหรียญทองเลยดีใจเปล่าโอ
เอาอย่างเข้าเส้นยังเข้าเส้นยัง
้ดีใจ